เราเห็นกอบบินที่เป็นทหารกอบบินที่เป็นนักมวยหรือกอบบินที่เป็นเศรษฐีกันมาเยอะแล้วนะครับคราวนี้ผมจะมาพูดถึงกอบบินที่เป็นนักซิ่งบ้าง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับจะมาคุยเรื่องกอบบินกันนะครับผมกอบบินในคลิปนี้นะครับจะเป็นกอบบินที่อยู่ในซีรีส์ของ Goblin Rider ครับผม Goblin Rider นะครับก็ตรงตัวนะกอบบินเนี่ยก็คือตัวกอบบินออกแนวเขียวๆใช่ไหมแต่ว่าดูใน artwork ของพวกการ์ดซีรีส์นี้แล้วมันอาจจะไม่ค่อยเขียวชัดขนาดนั้นนะเนาะเพราะสิ่งที่ชัดกว่าความเขียวของพวกมันก็คือยานพาหนะของพวกมันนั่นเองครับถูกต้องครับผมคำว่าไรเดอร์ในที่นี้คือพวกมันไม่ได้มาแปลงร่างเป็นไอ้มด X แต่อย่างใดนะครับมันจะมาในลักษณะของการขี่นู่นขี่นี่ครับผมโดยซีรีส์นี้ก็มาเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนะครับผมอยู่ในแพ็กการ์ดที่ชื่อว่า Phantom Nightmare ครับซึ่งแพ็กการ์ดนั้นก็มีการ์ดหลากหลายตามสภาพไม่ได้เป็น Goblin Rider โดยเฉพาะขนาดนั้นด้วยแต่ว่าการ์ดของพวกมันก็เป็นซีรีส์เดียว 14 ใบจบได้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะเอามาให้หมดเลยมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักนะครับแล้วซีรีส์นี้เนี่ยถ้าเป็นเน้นใน Extra Deck มันก็จะเป็น Extra Deck ที่ว่าด้วยเรื่องของการใช้ Monster Exceed ครับผมซึ่งพอพูดถึง Goblin นะครับ Goblin ที่มันดูเป็นรูปเป็นองค์มากที่สุดแล้วก็สามารถเอาไปต่อสู้ได้จริงจังเนี่ยผมจะนึกถึงพวกซีรีส์ที่เป็นแบบ Goblin หน่วยนู้นหน่วยนี้ใช่ไหมซึ่ง Goblin หน่วยทะลวงมี Elite ของมันแล้วก็มีพวกหน่วยขุดเจาะอะไรพวกนี้นะครับไอ้พวกนั้นหลากหลายเนาะมันก็เหมือนเป็น Goblin ที่มีหน้าที่มีอาชีพแตกต่างกันไปในสายงานของพวกมันแต่ว่า Goblin ในคลิปนี้ผมชอบตรงที่มันจะวัดกันที่เรื่องของยานพาหนะนี่แหละครับคือยานพาหนะของพวกมันก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนสัตว์อสูรอย่างนี้ให้พวกมันขึ้นขี่ได้เนาะและทีนี้การ์ดมันก็จะเป็นการ์ดที่มีหลากหลายธาตุซะด้วยนะครับไม่คิดว่าจะได้เห็นกอบลินที่ออกเป็นแนวซีรีส์การ์ดที่มีธาตุดินน้ำลมไฟอะไรพวกนี้ค่อนข้างครบถ้วนนะซึ่งออกมาเมื่อปลายปีที่แล้วก็ตอนนี้เกือบปีไปแล้วเนาะก็น่าจะมีคนหยิบยกไปเล่นกันบ้างแล้วนะครับใครมีไอเดียอะไรเกี่ยวกับวิธีการเล่นของเจ้าพวกนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับถ้าประเมินจากจำนวนการ์ดคร่าวๆเนี่ยคิดว่าจัดพวกมันยัดยัดยัดเข้าไปแล้วก็เสริมพวกการ์ดเวทมนต์กับดักเข้ามาก็น่าจะเล่นในซีรีส์ของพวกมันได้แต่ว่าไม่แน่อาจจะมีการ์ดซีรีส์อื่นที่เอามาส่งเสริมกับเจ้าซีรีส์นี้ได้เช่นกันนะครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรู้จัก Goblin Rider กันเลยครับผมว่าจะมีตัวอะไรบ้างตัวแรกเลยนะครับผม Goblin Rider แดกบุกตะลุยครับ Goblin Rider แดกบุกตะลุยเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่านักรบเลเวล3พลังโจมตี 1,600 ป้องกัน0นะครับแหมยังไม่ทิ้งกิมมิคของ Goblin ใช่ไหมนี่ไอพวก Goblin หน่วยบุกทะลวงอะไรพวกนี้มันก็พลังป้องกัน0เนาะแต่พลังโจมตีก็สูงไอตัวนี้ก็ถือว่าพลังโจมตีใช้ได้ครับเอฟเฟกต์ของเจ้าตัวแดกนี้เลยนะครับผมมันก็จะมี2เอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์แต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียงทีละครั้งเอฟเฟกต์ที่1ก่อนเลยคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่บนมือของเราเราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed ที่อยู่บน field 1ใบออกไปได้หลังจากนั้นอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับเจ๋งไม่เจ๋งแล้วครับผมเป็น monster effect นะแต่ว่าสามารถเล่นกับวัตถุดิบ Exceed ที่อยู่บน field ได้อะไรแบบนี้ครับผมแล้วก็อัญเชิญตัวเองลงมาแบบพิเศษเนาะตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่2ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติหรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จเมื่อไหร่เราจะสามารถเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Goblin Rider 1ใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับและตัวต่อมา Goblin Rider คุรัตตาเสียงระเบิดครับผม Goblin Rider คุรัตตาเสียงระเบิดเป็น monster effect ธาตุไฟเผ่านักรบสัตว์เลเวล3พลังโจมตี 1,500 ป้องกัน0นะครับการ์ดใบนี้มีอยู่2เอฟเฟกต์แต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติ หรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้เมื่อไหร่เราจะสามารถเอามอนสเตอร์กอบบิน1ตัวจากในสุสานของเรายกเว้นตัวการ์ดใบนี้เองนะไอการ์ดตัวที่เราเลือกนั้นอ่ะสามารถอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษครับผมเขาบอกว่าเป็นมอนสเตอร์กอบลินนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าไอพวกกอบลินทั้งหลายที่เป็นหน่วยบุกทะลวงเนี่ยอันนี้แน่ๆแล้วว่าเอามาใช้ได้เพราะว่าไอพวกนั้นก็ชื่อติดกอบลินเหมือนกันเนาะไม่จำเป็นต้องเป็น Goblin Rider โดยเฉพาะครับผมอันนี้เหมือนได้คำใบ้มาอันนึงแล้วว่าเอาไปเล่นกับพวกกอบลินแนวๆนั้นก็น่าจะไหวอยู่ครับตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้ถ้าเกิดว่าตัวของคูราต้ามันอยู่ในสุสานปุ๊บเนี่ยเราจะใช้เอฟเฟกต์นี้ได้ในช่วง main phase ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับนั่นก็คือถอดวัตถุดิบ Exceed ที่อยู่บน field ไป1ใบหลังจากนั้นอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาบน field แบบพิเศษได้และมอนสเตอร์ตัวนี้ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาด้วยเอฟเฟกต์นี้ถ้ามันออกจาก field ไปเมื่อไหร่มันจะต้องถูกรีมูฟออกจากเกมครับและตัวต่อมาเลยนะครับผม Monster Effect ตัวที่3 Goblin Rider Boon ความเร็วเทพครับ Goblin Rider Boon ความเร็วเทพเป็น Monster Effect ธาตุลมเผ่านักรบเลเวล3พลังโจมตี 1,300 ป้องกัน0นะครับเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ตัวนี้เกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในมือหรืออยู่ในสุสานของเรานะครับผมใช้งานเอฟเฟกต์นี้ตอน main phase ของเราหรืออีกฝ่ายหนึ่งได้นั่นก็คือถอดวัตถุดิบ Exceed 1ใบจากบน field และทีนี้ก็สามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับหลังจากที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้เสร็จแล้วนะครับผมจนกว่าจะจบ turn ต่อไปเราจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ชื่อนี้แบบพิเศษได้ครับน่าจะเป็นเอฟเฟกต์กันการอัญเชิญแบบรัวจนเกินไปอะไรแบบนี้เนาะอ่ะทีนี้กอบบินมา3ตัวแล้วครับผมตัวแรกธาตุดินตัว2ธาตุไฟตัวนี้ธาตุลมตัวต่อไปให้ทายธาตุอะไรครับตัวต่อมาเลยนะครับผม Goblin Rider เมียนด้าเลือดเย็นครับผม Goblin Rider เมียนด้าเลือดเย็นเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุน้ำเผ่าปีศาจเลเวล3พลังโจมตี 1,400 ป้องกัน0ครับไม่เซอร์ไพรส์ธาตุมันเนาะเพราะว่าอย่างที่คาดเดาได้ว่าถ้ามันมีความหลากหลายของธาตุแบบเนี้ยเท่ากับว่ามันก็น่าจะเป็นธาตุน้ำสำหรับตัวนี้แต่ว่านั่นกลายเป็นมอนสเตอร์เผ่าปีศาจซะอย่างนั้นนะครับนึกว่าจะเป็นแบบว่านักรบให้ทั่วถึงกันเนาะการ์ดใบนี้นะครับมีอยู่2เอฟเฟกต์แต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่1ถ้าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติหรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จปุ๊บนะครับเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์กอบบิน1ตัวจากบนมือของเราแต่ต้องไม่ใช่ไอตัวนี้เองนะมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกนั้น1ตัวสามารถอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้เลยครับตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่2นะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานแล้วเราจะสามารถใช้งานเอฟเฟกต์นี้ได้ในช่วง main phase นะถอดวัตถุดิบ Exceed ไปบน field 1ใบและทีนี้การ์ดใบนี้ก็สามารถอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาด้วยเอฟเฟกต์นี้ถ้ามันต้องออกจาก field ไปเมื่อไหร่ปุ๊บให้เรารีมูฟมันออกจากเกมนะและ monster effect ตัวต่อมาตัวสุดท้ายเลยนะครับผม Badass Goblin Riders ครับ Badass Goblin Rider เป็น Monster Effect ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวล 6 พลังโจมตี 2,400 ป้องกัน0นะครับเขามีการใส่ตัว S เอาไว้ใน Goblin Riders ด้วยนะครับเท่ากับว่าไอ้พวก Goblin Rider หลายๆตัวอาจจะมาขี่อันนี้ในการ์ดใบเดียวนะครับผมเอฟเฟกของการ์ดใบนี้เนาะเนื่องจากว่าเป็นมอนสเตอร์ชั้นสูงหน่อยก็จะดูแบบมีเอฟเฟกเยอะกว่าหน่อยเอฟเฟกมีอยู่ 3 อย่างนะครับเอฟเฟกแรกเลยก็คือถ้าหากว่าบน field ของเราไม่มีมอนสเตอร์อยู่เลย หรือมีเฉพาะมอนสเตอร์ติดชื่อ Goblin การ์ดใบนี้อัญเชิญลงไปบน field แบบปกติได้ โดยไม่ต้องทำการ release ใดๆเลยครับตามมาด้วยเอฟเฟกที่ 2 ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติ หรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้เมื่อไหร่ปุ๊บเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Goblin 1ตัวจากใน deck ที่มีเลเวล4หรือต่ำกว่าอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ได้ครับโดยเอฟเฟกอันนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะและตามมาด้วยเอฟเฟกต่อมานะครับผมถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่ เราสามารถเลือกการ์ดที่อยู่บน field 1ใบ หลังจากนั้นเอาการ์ดใบนั้นไปเป็นวัตถุดิบให้กับมอนสเตอร์ Xyz ติดชื่อ Goblin บน field ของเราได้ครับ หมดไปกับมอนสเตอร์เอฟเฟกทั้ง 5 ตัวนะครับ ต่อมาจะพูดถึงมอนสเตอร์ Xyz กันบ้างแล้ว ซึ่งมอนสเตอร์ Xyz จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับ โอ้โห เรียกว่าแทบจะครึ่งครึ่งกันเลยทีเดียวเชียวนะนี่ มาดูตัวแรกเลยครับผม ตัวนี้คือ Goblin Rider Troika Gear Ray ครับ Goblin Rider Troika Gear Ray เป็นมอนสเตอร์ Xyz ธาตุแสงเผ่านักรบ rank 3 พลังโจมตี 1,700 ป้องกัน0การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล3 2 ตัวขึ้นไปในการอัญเชิญ Xyz มันลงมานะครับเอฟเฟกของมันก็มีอยู่ 3 อย่างนะ ถ้าเกิดว่าบน field มีวัตถุดิบ Xyz 3 ใบขึ้นไปเนี่ยการ์ดมอนสเตอร์ติดชื่อ Goblin บน field ของเราจะสามารถโจมตีใส่ผู้เล่นโดยตรงได้ครับ ซึ่งต้องบอกว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าวัตถุดิบ Xyz บน field นะไม่ได้บอกว่าวัตถุดิบ Xyz ของการ์ดใบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ารวมมอนสเตอร์ Xyz บน field ให้ได้โอเคหน่อย เราก็จะสามารถใช้พวกกอบบินทั้งหลายบน field ของเรานั่นโจมตีโดยตรงแบบฉ่ำๆได้เลยครับ และตามมาด้วยเอฟเฟกที่ 2 turn ละครั้งการ์ดใบนี้ที่อยู่บน Monster Zone นะครับถ้าหากว่ามีมอนสเตอร์ถูกอัญเชิญแบบปกติ หรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาเมื่อไหร่ เราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญนั้น 1 ตัว และทีนี้เราก็ถอดวัตถุดิบ Xyz ของการ์ดใบนี้ลงไปนะครับไอ้มอนสเตอร์ตัวที่ถูกอัญเชิญมานั้นจะถูกเปลี่ยนสภาพรุกรับไปครับแล้วต่อมาเลยเอฟเฟกสุดท้ายของมันนะครับผมคือ turn ละครั้ง ถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการประกาศโจมตีปุ๊บเราสามารถถอดวัตถุดิบ Xyz ของการ์ดใบนี้ออกไปได้ หลังจากนั้นปุ๊บการโจมตีก็จะไร้ผลครับ และตัวต่อมาเลยนะครับผม Goblin Rider Big Head Gabonga ครับผม Goblin Rider Big Head Gabonga เป็นมอนสเตอร์ Xyz ธาตุแสงเผ่านักรบสัตว์ rank 3 พลังโจมตี 2,100 ป้องกัน0การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล3 2 ตัวทำการอัญเชิญ Xyz ลงมา โดยที่ว่าเอฟเฟกของมันมีอยู่ 3 อย่างครับ แต่ละเอฟเฟกนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะเอฟเฟกที่ 1 เลยนะครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบ Xyz ลงมาปุ๊บเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Goblin 1 ตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ ตามมาด้วยเอฟเฟกที่ 2 ถ้าหากว่าบน field มีการถอดวัตถุดิบ Xyz ออกไปปุ๊บเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ตัวอื่นยกเว้นการ์ดใบนี้นะเอามอนสเตอร์ตัวนั้นมาเป็นวัตถุดิบ Xyz ให้กับการ์ดใบนี้ได้ครับเรียกว่าเป็นวิธีการเติมวัตถุดิบ Xyz ที่น่ารักอ่ะและทีนี้บอกได้เลยนะครับว่าถ้าเราอ่านจาก Monster Effect มาเมื่อกี้เราจะเห็นว่าโอ้โหเอฟเฟกของแต่ละอัน ถอดวัตถุดิบ Exceed กันเป็นว่าเล่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเอฟเฟกของกาบองกาตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างชุ่มฉ่ำอลังการคุ้มค่าแน่นอนนะครับและมอนสเตอร์ตัวต่อมาตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้แปลกนิดนึงนะ Goblins Crazy Beast ครับผม Goblins Crazy Beast เป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุมืดเผ่าปีศาจ rank 6 พลังโจมตี 2,700 ป้องกัน0นะครับสังเกตว่าชื่อไอตัวเนี้ยมันไม่ใช่ Goblin Rider นะแต่ว่าในส่วนของการเขียนชื่อคันจิคือเหมือนกับคำว่า Goblin Rider เป๊ะเลยครับอันนี้เป็นลักษณะของการตั้งชื่อการ์ดอยู่แล้วนะว่าบางทีการ์ดยูกิโอเนี่ยเขาเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าใช้ตัวอักษรญี่ปุ่นใช่ไหมนั่นคือชื่อการ์ดของญี่ปุ่นและทีนี้บางใบเขาก็จะมีเป็นแบบว่าคันจิกำกับมาด้วยซึ่งอันนั้นสื่อถึงความหมายของความเป็นมอนสเตอร์ตัวนั้นนะครับซึ่งไอตัวนี้ใช่ครับผมคันจิตัวเดียวกับคำว่า Goblin Rider เลยแต่ว่าเขาเขียนแค่คำว่า Goblins เท่านั้นเลยนะครับอธิบายประมาณนี้เนาะและทีนี้นะครับในส่วนของการ์ดใบนี้เป็นมอนสเตอร์ rank 6เนาะก็ต้องใช้มอนสเตอร์เลเวล6 2 ตัวขึ้นไปในการอัญเชิญ Exceed มาลงมาครับเอฟเฟกต์การ์ดใบนี้มีอยู่ 3 อย่างเอฟเฟกต์ที่1 turn เราหรือ turn อีกฝ่าย turn ละครั้งเราสามารถเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักที่อยู่บน field 1ใบและหลังจากนั้นปุ๊บให้ทำการถอดวัตถุดิบ Exceed บน field ไป 2 ใบครับพอถอดวัตถุดิบ Exceed เสร็จแล้วเนี่ยเอาการ์ดเวทมนต์กับดักใบนั้นมาเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับการ์ดใบนี้ครับผมอันนี้ก็คือเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถือเป็นการสละชีพของวัตถุดิบ Exceed ของเราไป1ใบนะครับแต่ว่าเราจะได้การ์ดใบนั้นมาเป็นวัตถุดิบ Exceed อีกอย่างเงี้ยก็ถือว่าขาดทุนไปใบหนึ่งแต่ถ้าแลกกับการทำให้การ์ดของอีกฝ่ายหนึ่งหายไปได้อันนี้ก็อาจจะคุ้มค่าก็ได้เนาะแล้วตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่ 2 ถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์บน field ของเราจะถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดเมื่อไหร่เราสามารถที่จะถอดวัตถุดิบ Exceed จากการ์ดใบนี้ออกไป1ใบแทนการทำลายนั้นได้นะส่วนเอฟเฟกต์ที่ 3 ของการ์ดใบนี้นะครับ1การ duel สามารถใช้งานได้เพียงครั้งเดียวครับผมคือถ้ามันอยู่ในสุสานเนี่ยเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาบน field แบบพิเศษหลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อกอบบินจากในสุสานของเราเอา1ตัวนั้นมาเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับการ์ดใบนี้ครับก็ดีแล้วนะครับใช้งานได้แค่1ครั้งใน1การ duel เนาะก็คืออัญเชิญแบบพิเศษโดยไม่อะไรเลยอ่ะอยู่ในสุสานปุ๊บก็อัญเชิญได้ปั๊บอะไรแบบนี้เนาะต่อมาก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักกันบ้างแล้วนะครับเริ่มที่การ์ดเวทมนต์ใบแรก Goblin Rider ปรากฏตัวอย่างอลังการครับ Goblin Rider ปรากฏตัวอย่างอลังการเป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มีอยู่ 2 อย่างนะครับเอฟเฟกต์แต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียงทีละครั้งเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยนะครับผมเอามอนสเตอร์ติดชื่อ Goblin 1ตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือหลังจากนั้นจะมีเอฟเฟกต์นี้ตามมาต่อคือให้เราถอดวัตถุดิบ Exceed ที่อยู่บน field 1ใบหลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Goblin 1ตัวจากบนมือที่มีเลเวล4หรือต่ำกว่าอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ซึ่งอันนี้เป็นเอฟเฟกต์ต่อเนื่องของเอฟเฟกต์ที่1นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเอฟเฟกต์ที่บอกว่ามี2อันยังมีอีกเอฟเฟกต์หนึ่งนั่นก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถรีมูฟมันออกนอกเกมได้หลังจากรีมูฟเสร็จแล้วปุ๊บให้ถอดวัตถุดิบ Exceed ออกจากการ์ดบน field ไปด้วย1ใบและทีนี้นะครับให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Goblin จากในสุสานของเรา1ใบเพิ่มขึ้นมาบนมือได้และการ์ดใบต่อมา Goblin Rider ชุมนุมครั้งใหญ่ Goblin Rider ชุมนุมครั้งใหญ่เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับโดยที่การ์ดใบนี้ก็มีอยู่3เอฟเฟกต์ด้วยกันครับเอฟเฟกต์ที่1เลยก็คือว่าพลังโจมตีมอนสเตอร์ติดชื่อ Goblin บน field ของเรา จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนมอนสเตอร์ติดชื่อ Goblin บน field ของเราจำนวนนั้นคูณ 300 เข้าไปครับหมายความว่าถ้า Goblin ยืนกัน 5 ตัวเสนอหน้าอย่างนี้เลยเนาะพลังโจมตีก็เพิ่มขึ้น 1,500 กันฉ่ำๆเลยทีเดียวเชียวครับและตามไปด้วยเอฟเฟกต์ที่2นะครับผมถ้าหากบน field เรามีการอัญเชิญแบบปกติลงไปแล้ว 1 ครั้ง เราจะสามารถอัญเชิญแบบปกติลงมาได้อีกครั้งหนึ่งโดยเป็นการอัญเชิญมอนสเตอร์ติดชื่อ Goblin เท่านั้นนะครับแล้วก็อัญเชิญได้เฉพาะตอน main phase ของเราด้วยและต่อมาเอฟเฟกต์ที่3นะครับผมเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Goblin 2 ตัวบน field ของเรา หลังจากนั้นให้เราเลือกใช้งาน 1 ใน 2 เอฟเฟกต์นี้ครับเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยนะครับผมคือให้เลเวลของอีกตัวหนึ่งกลายเป็นเท่ากับเลเวลของอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้เอาไว้อัญเชิญมอนสเตอร์ Exceed แบบไม่ต้องสงสัยเลยเนาะหรือจะเอาอีกเอฟเฟกต์หนึ่งครับผมเอาเลเวลของ 2 ตัวนั้นรวมกันแล้วทีนี้ 2 ตัวนั้นก็จะกลายเป็นผลรวมของเลเวลนั้นครับผมเข้าใจความหมายใช่ไหมว่ามันมีตัวที่เป็นเลเวล3แล้วมันมีตัว Exceed ที่เป็น rank 6นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเลือก 2 ตัวแล้ว 2 ตัวเลเวลรวมกันกลายเป็น 6 อย่างนี้มันก็สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ Exceed rank 6 ลงมาได้นั่นเองครับโดยเอฟเฟกต์นี้เขาให้ใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับหมายความว่าเราเลือกใช้งานได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งต่อ turn เท่านั้นเด้อและการ์ดใบต่อมา Goblin Rider คุมขังครั้งใหญ่ครับ Goblin Rider คุมขังครั้งใหญ่เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันการ์ดใบนี้มีอยู่2เอฟเฟกต์ด้วยกันแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยนะครับผมทำการ release monster บน field ของเรา 1 ตัว หลังจากนั้นปุ๊บเอา monster Goblin 1 ตัวจากใน deck อัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ โดยที่ว่ามอนสเตอร์ตัวที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์นี้ก็ไม่สามารถโจมตีได้นะครับและทีนี้เอฟเฟกต์ที่2นะครับถ้าหากว่าเราหรืออีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้มอนสเตอร์ประกาศโจมตี เราสามารถเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานทำการ remove ออกจากเกม หลังจากนั้นปุ๊บให้เราเลือกมอนสเตอร์ Exceed ติดชื่อ Goblin บน field ของเรานะครับหลังจากนั้นถอดวัตถุดิบ Exceed ตามจำนวนที่เราต้องการได้ครับแล้วมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งทุกตัวพลังโจมตีจะลดลงตามจำนวนวัตถุดิบ Exceed ที่เราถอดไปใบละ 1,000 ครับผมหมายความว่าถ้าเราถอด 2 ใบเลยพลังโจมตีลดลง 2,000 ทั้ง field อย่างเงี้ยก็น่าสนอยู่เหมือนกันนะสำหรับเอฟเฟกต์นี้ และต่อมาเลยนะครับผมคือ Goblin Rider Stampede ครับ Goblin Rider Stampede เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่อง โดยมีอยู่2เอฟเฟกต์ด้วยกันนะครับผมแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยใช้งานได้ตอน main phase ของเราหรือของอีกฝ่ายหนึ่งนั่นก็คือเอามอนสเตอร์ติดชื่อ Goblin บน field ของเราใช้เป็นวัตถุดิบแล้วก็ทำการอัญเชิญมอนสเตอร์ Exceed ลงมาครับผมและทีนี้เอฟเฟกต์ที่2นะครับคือถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ Exceed ติดชื่อ Goblin อยู่ เราสามารถเลือกการ์ดมอนสเตอร์เอฟเฟกต์1ใบที่อยู่บน field นะครับและทีนี้ทำการถอดวัตถุดิบ Exceed ของการ์ดที่อยู่บน field ไป1ใบ และไอ้มอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกบน field นั้นนะครับเอฟเฟกก็จะไร้ผลไปจนกว่าจะจบ turn ครับและการ์ดใบต่อมา Goblin Rider เบ่งพลังครั้งใหญ่ครับ Goblin Rider เบ่งพลังครั้งใหญ่เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับการ์ดใบนี้มีอยู่2เอฟเฟกแต่ละเอฟเฟกสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกที่ 1 เลยนะครับผมเลือกมอนสเตอร์ Exceed ที่อยู่บน field ของเรา 1 ตัว และหลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ Exceed อีก 1 ตัวติดชื่อ Goblin เหมือนกันนะครับผมทำการอัญเชิญลงมา แล้วก็เอาไอ้ Goblin บน field ของเรานั้นตัวแรกอ่ะเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ Exceed แล้วก็ทำการ overlay แล้วก็กลายเป็นวัตถุดิบ Exceed ทั้งหมดทั้งมวลให้กับมอนสเตอร์ตัวใหม่ที่ถูกอัญเชิญจาก Extra Deck นั่นแหละครับและเอฟเฟกที่ 2 คือเป็นเอฟเฟกจากสุสานนะคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานของเราเราสามารถ remove มันออกจากเกมได้ หลังจากนั้นเลือก Monster Exceed 1 ตัว ติดชื่อ Goblin บน field ของเรา และทีนี้เลือกการ์ดอีก1ใบจากสุสานของเราหรืออีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะครับการ์ดที่ถูกเลือกจากสุสานนั้นนะให้เอามาเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับ Monster Exceed ติดชื่อ Goblin ของเราครับและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายแล้วครับผมคือ Goblin Rider วิกฤตครั้งใหญ่ครับ Goblin Rider วิกฤตครั้งใหญ่เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับเท่าที่สังเกตไอ้พวกการ์ดเวทมนต์กับดักนี่คืออะไรอะไรก็ครั้งใหญ่ครั้งใหญ่กันใช่ไหมนี่นะครับซึ่งเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับผมมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่1นะครับผมคือให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Goblin บน field ของเรา 1 ตัว แล้วก็เลือกมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่าย 1 ตัวนะครับหรือถ้าไม่เอาบน field เอาเป็นในสุสานก็ได้นะครับของเรา 1 ตัวของอีกฝ่าย 1 ตัวเนาะเอามอนสเตอร์2ตัวที่เราเลือกนั้นนะครับ remove ออกจากเกมไป แล้วตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่ 2 เลยก็คือว่าการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บนโซนเวทกับดัก ถ้ามันถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่ และในตอนนั้นเนี่ยเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Goblin ที่ถูก remove ออกจากเกมไป 5 ตัว เราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์เหล่านั้นลงมาบน field ของเราแบบพิเศษได้ โดยเขามีเงื่อนไขการนับการ์ด 5 ใบนั้นด้วยนะ คือต้องไม่เป็นตัวชื่อซ้ำกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเท่าที่เรามามอนสเตอร์เอฟเฟกมันมี 5 ตัวแล้วก็มอนสเตอร์ Exceed มีอยู่ 3 ตัวใช่ไหมก็มี 8 ตัวหมายความว่าถ้าเราไม่ใส่กอบบินตัวอื่นเลยอย่างเงี้ยและเน้นของกอบบินฝั่งนี้ก็ต้องอาศัยถมให้มันแบบหลากหลายหน่อยนะครับผมถึงจะสามารถใช้งานเอฟเฟกเมื่อกี้ได้ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น 14 การ์ด Goblin Rider ทั้งหลายเลยนะครับผมมีแถมอยู่ตัวหนึ่งที่ว่าตัวชื่อของมันไม่ได้มีชื่อ Goblin Rider ขนาดนั้น แต่ว่าใช้คันจิตัวเดียวกันเป๊ะกับพวก Goblin Rider แล้วก็ดู artwork แล้วดูอะไรแล้วดู rank แล้วดูมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงต่อกันนะครับก็เลยเอามาพูดคุยให้ครบถ้วนด้วยประการฉะนี้นะดีนะตอน search การ์ดไม่ search ว่า Goblin Rider อย่างเดียวนะครับไม่งั้นไอตัวการ์ด Goblin Crazy Beast อาจจะหลุดไปได้เหมือนกันนะครับประมาณนั้นท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ มีประเด็นตรงไหนอยากจะเสริมเกี่ยวกับวิธีการเล่น มีประเด็นอยากเสนอเกี่ยวกับ combo อะไรนู่นนี่นั่นอย่างนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ